ชุดเจสสิก้าตัว J ทำจากเส้นใยสังเคราะห์ ความละเอียดของเส้นด้าย 300 เส้นจะเป็นชุดจะมีทั้งผ้าปูกว้าง 6 ฟุตรัดมุม ใช้กับที่นอนหนาได้ 11 นิ้ว จะมีปลอกหมอนหนุน 2 ใบ ปลอกหมอนข้าง 2 ใบ ผ้าห่มกว้าง 90 คูณ 100 สามารถห่มได้ตั้งแต่ 2 ท่านขึ้นไปเลย สีที่เห็นอยู่อันนี้เราเรียกว่าสีแดง J Dark Red สีพีชเป็นชุดเช่นเดียวกัน จะมีทั้งผ้าปูผ้าห่ม อันนี้เป็นสีขาว เป็นสีพื้นไม่มีลาย อันนี้เรียกว่าเป็นสีเทาอ่อน เป็นสีขายดี รหัสก็คือ light grey ชุดนี้จะเป็นสีเทาเข้ม รหัสก็คือ grey สีลาเวนเดอร์นะคะ สีพื้นเป็นชุดนะคะ เป็นเขียวเข้ม ตัวนี้รหัสก็คือ J Dark Green สีน้ำตาลของเราจะมีด้วยกันถึง 3 น้ำตาล อันนี้จะเป็นน้ำตาล J Brown น้ำตาลเข้มนะเรียกว่า J Dark Brown อันนี้จะเป็นน้ำตาลอ่อน J Light Brown พิมพ์ลายนะคะ สีพื้นจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็พิมพ์ลายลงไป รหัสตัวนี้ก็คือ J 236 แนวสีเทาก็มีรหัสคือ J 244 แนวฟ้าอมเขียว J 245 อันนี้เป็นสีม่วงเข้มสีสวยทีเดียว รหัสคือ J 252 สีเขียวนี่สวยมากเลย J 254 สีน้ำเงินอมฟ้า J 256 สีชมพูชมพูหวานหวานๆเป็นลายดอกไม้ J 257 อันนี้เป็นชุดเจสสิก้าตัว J ที่ทำมาจากโพลีเอสเตอร์ 65%และ cotton 35%ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ